สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้ว Junqko ครับ อ่า ก็วันนี้นะจะมาลงหอคอยใต้ดินเหมือนเดิมครับ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยแพ้ อ่า วันนี้เลยจะมาเอาคืนครับ นี่ครับ คนอื่นเขาไปชั้นยี่สิบกันหมดแล้วครับ ผมเนี่ย ดันแพ้ซะได้ครับ เมื่อวาน อ่า เข้าไปดูก่อน ตัวละครเนี่ย เหมือนเดิมครับ แต่ว่าฝั่งผมเนี่ยจะเปลี่ยนจากเสี่ยวเป็นยูชินครับ แล้วก็เปลี่ยน เค โอ เป็นลินครับ โอเคเนาะ ส่วนกวนอูก็ตามเงื่อนไขกับเดซี่นะ สองตัวเงื่อนไข โอเค คงไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ไปดูกันเลยไปเริ่ม เพิ่มคูลดาวน์ก่อนเลย ซัดเลยครับ ไม่รอช้า น้องลิ้น ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อื้อหือ เก็บไปหนึ่ง ซัดต่อครับอืม skill นี้ เร่ง turn ไปก่อนครับ ตันครับผม skill นี้ โอเคเนาะ อืม ดีนะมันไม่เพิ่ม cooldown ครับ รู้สามเป้า อือหือ ยูชิน ยูชินกูจะตายแล้ว โอ้ยกวนอูก็กันให้ไม่ได้ อืม ยูชินผมมีอมตะครับ ดีนะบัฟมันหมดแล้ว โอเคครับผม กันก่อนแล้วกันครับ กิวยังไม่มาอ่า มันลบครับ อย่าลืมนะครับ ในเวฟนี้มันมีกันห้าเป้าครับ เพิ่มคูลดาวน์ก่อนครับ กันไป กันได้ กันไป อ่า มีของเบ้งด้วย มันน่าจะลดเกาะไม่ได้ครับ โอเค อันนี้น่าจะกันครั้งครับ อ่าเร่งเทิร์นไปเลยครับ ทีนี้กันห้าเป้าหายไปแล้วครับ หวดไป โอเค มาเอาคืนครับ ของจริง ทุบไป ลินพลครับ ตูม เรียบร้อย น่าจะชิวๆแล้วครับ ฮิวครับผม มันจะแรงกว่าปะวะ ไม่ค่อยแรงครับ โอเค เพิ่มคูลดาวน์ไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับชั้น สิบเก้า ก็แก้แค้นได้ เป็นอันเรียบร้อยครับ อ่า สามดาวนะครับ สี่นาทีเก้าวิ โอเค เราไปดูชั้น ยี่สิบ กันครับ เป็นชั้นบอสนะครับ อ่า ชั้นที่ ยี่สิบ เนี่ย ศัตรูก็มีสองเวฟเหมือนเดิมครับ แล้วก็ เงื่อนไขชนะการต่อสู้ จัดวางอัศวินประเภทโจมตี กับจัดวางอัศวินประเภทป้องกันก็ อย่างละตัวเนาะ อ่ะ มาดู monster หน่อย ลีจิ้งครับ ลีจิ้งมีทุกงานนะครับ เวลาชั้นยากๆเนี่ย ลดค่าความเสียหายทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ คืออะไรวะ ทุกตัวนะ เออ ท่าทางจะแบบยากแล้วครับ มีทีพลังด้วยนะ โอเคครับ ก็ สตันเยอะครับเนี่ย มี ลีจิ้งสตัน อีวันสตัน ทีพลังสตัน อืม นี่ก็นี่ก็คิวสองตัว โอ้โห อาชูล่าด้วย ฮิวสามตัวเลย อาชูล่าก็ฮิวได้ โอเคครับ ทีมแรกก็มีทั้งเมย์ทั้งเบลก็กันสองอย่างเลย ทั้งกายภาพทั้งเวท ก็รอดูครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปให้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ผมแก้แค้นได้แล้ว <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แนะนำกันเข้ามานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ใครชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่
Shall we play a game?